สวัสดีกันด้วยนะฮะ กับพ่อกับนาย ดี จี เอฟ Def Gan Studio นะวันนี้ มาเจอกันกับเกม BattleBlock Theater นะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปกันเลยดีกว่า แม่ <coughs> เสลดติดคอจุ่ม นะวันนี้ก็จะเป็นการเข้าร่วม chapter สามถุยมินิแม่ง chapter สอง นะฮะ แม่ แป๊บหนึ่งคันแป๊บ เอ้ยเก่าไป โอเคนะฮะนี่เลยชวบ กดเข้าไป เจอกับไรฮะแม่ง อ๋อเข้าใจแล้วฮะ โอเคไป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  ไม่ได้นะ ขอไปดูแป๊บโอ้โหนี่ถ้า <gasps> My God ปวดหัวเลยนะ ปวดจริงๆครับ นี่นี่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเฮ้ย เจอกับตัวไหนแล้ววะ ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห ไปเลย ตาย ตายหลายรอบแล้วฮะ สุดยอดไปเลยนะฮะ ไม่ไม่ผ่านตั้งแต่ตอนนี้นี่มันก็นะอะไรอยู่นะฮะ ไม่รู้นานหรือเปล่าอีกคลิปนี้โอ้ ปวดหัวเลย มาเร็วๆหน่อยเซ่ โอเคไปทางนี้อุ้ย อุ้ยยัง ยังนะ มันยัง ไม่ตายขนาดนั้นหรอก โอเค นี่เออ my god ตายหรือเปล่าตรงนี้โอ้โหอืมแม่งแม่งแม่ง นี่อุ้ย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  ปวดหัวเลยนะฮะนี่ เชี่ยอะไรวะ งง งงเลยนะฮะ อุ้ยนี่ เออ สัตว์เอ้ยปวดหัวเลย อืมไปไปไป โอเคได้อยู่ฮะได้อยู่ไม่ยังไม่เครียดเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะเครียดฮะ อุ้ย ไม่น่าตายตรงนั้นนี่จบเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือ เชี่ยอะไรวะ โอ้โหไม่เราก็นึกไปได้แล้วอีกโอ้อะไรเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะลืม ไปขึ้นดิโอ้ คือขึ้นมันนี่ตายแม่แน่นอนแน่นอน เออว่ะ นี่ โอ้ย โอ้ยนี่มันเบลดไอเอ็มเบลดถุยไม่ใช่ โอ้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 โห เชี่ยอะไรวะ งงนะฮะอันนี้งง เฮ้ย ไม่บอกด้วยว่าเราตายด้วยนะเนี่ย มาเจอกันหน่อยแอมเบรสแอมเบรสใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอานะฮะเราจะเล่นกันอย่างเงี้ยอ๋อ คือกูตายแน่เลยว่ะเฮ้ย อะไรวะโอ้ ปวดหัวจริงเลย เดี๋ยวยังไม่อยากไปอ้าว ชิบหายละ โอ้ เชี่ยแล้วยังเกิดใหม่ด้วยนะเออ ไอสัตว์เอ้ยปวดหัวเลยนะอย่างงี้ แม่ง แล้วกว่าจะไปถึงตรงนั้นนี่มันช่างยากลำบาก ซะจริง อืมเล่นจนเทพแล้วตรงเนี้ย ปึ๊บ เชี่ยอะไรวะ นี่มันจะผ่านไหมว่าด่านแรกเนี่ย เอาใหม่เอาจริงละคราวนี้เอาจริงละ เราจะไม่สนนะว่าให้มันตายก็ตายไปเลยนะฮะ ทำไงก็ได้นะให้ให้รอดนะฮะ นี่เล่นจนแบบ เซียนแล้วอ่ะ อ๋อชิบหายแล้วโอ้ เดี๋ยวตายนี่กูไม่เล่นเลยนะ แล้วแม่งเล่นคนเดียวด้วยโอ้ย ปวดหัวจังเลย นี่เป็นไงละมึงเป็นไงละมึง ไม่ ไหมพรมเราเก็บแล้วนะฮะไม่เป็นไร อยู่เวลาก็ฮะ ไม่ใช่มันร้องเพลงมันอุ๊ ปวดหัวเลยเจออย่างนี้แม่งเอ้ย จะเล่นผ่านไหมด่านเนี้ย นี่ผู้ประดุงความยุติธรรมโอ้ย เหนื่อยเว้ย สวบ แซบ แซบเลยนะฮะ แม่งจะเลิกเล่นละอุ้ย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 ชิบหายแล้วก็ตายละ เฮ้ย นี่จะเล่นผ่านไหมเนี่ยถามหน่อยเถอะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะโอ้ยเดินขนมปัง อย่างเท่ชื้อปึ๊บโดดปั๊บ เข้าไปในวงจรลึกลับถุยมันใช่เวลามันเล่นไหม นี่ นี่นี่เอาดิ เย็ดเค โอ้โหกว่าจะผ่าน เฮ้ยกินเวลาเป็นชั่วโมงเลย อืม อืมปวดหัวจริงๆไม่ปวดหัวได้ไงไอ้คนข้างบ้านก็ตัดหญ้าจังเลยนะฮะ ตัดทำพระแสงอะไรนักหนา อุ้ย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 ไปผิดไปผิดแบบไปผิด ติดอ่างเลยแม่ง โอ้เย็ดเค โอ้นี่นี่มัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อรู้แล้วปึ๊บ ปึ๊บ yeah ใช่เบยนี่ใช่เบยเฮ้ยตรงนั้นมันต้องขึ้นได้สิ มันขึ้นไม่ได้ทำยังไงได้ เอ็งพูดอะไรเนี่ย ปื๊ดนี่ เป็นวงจรที่ลึกลับซะจริงๆ ตรงนี้เราลงอย่างนี้แล้วกันนะฮะลง ลงลง แชร์โอ้โห ทางนี้ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ว่ะไอ้แมลงนี่ก็ทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อนี่ไง แม่ง อ่ะ เอา เราไม่รู้นะเห็นมันขึ้นได้เราก็ขึ้นสิ ไม่ออกนะฮะเราไม่ออกอ้าว หรือว่ามันจะเสร็จเลยนะครับไปเก็บเสร็จแล้วเนี่ย ก็สุดยอดไปเลยนะสิ งงเว้ย หรือว่าจะ คือกูลงไม่ได้อ่ะโอ้ นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้ ชวบโอ้โห มันใช่ที่จุดจบเกมหรือเปล่ามันใช่วะเฮ้ย โอ้วันนี้แป๊บเดียวเว้ยเฮ้ยโอ้โห นี่กูเล่นอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ไม่ยอมเว้ย เยี่ยมไปเลยฮะอ่าเสร็จไปแล้วนะฮะ กี่นาทีวะเนี่ยแม่ นิดเดียวเองแต่เดี๋ยวอันนั้นเอ้าแล้วกูออกมาแล้วกูยังไม่ทันได้เข้านู้นเลยนะเว้ย เชี่ยจังโอเคเดี๋ยวเราไปเข้ากันใหม่นะฮะไม่ไม่ก็กี่นาทีนี่ก็จบหมดแล้วตายเลย ถึงสิบด้วยมั้งเนี่ย นะฮะเราใช้เป็น มาเปลี่ยนโอ้นี่กล่องของขวัญ เลือก color แป๊บ นี่เราสดสีเขียว <laughs> ปวดหัวเลย มาไหมมาเจอกันหน่อยฮะมาเจอกันหน่อย เฮ้ย อืม เกมเป็นเกมที่ปัญญาอ่อนนะเกมนี้ผมไม่เถียง <laughs> ชวบอืมเดี๋ยวนะ มันน่าจะขึ้นไปได้นะอ่านั่นไงว่าละโอ้โหนี่ถ้าลืมเอานี่ ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน ชืบปึ๊บ อือหือปึ๊บขึ้นได้ป่ะไม่ได้นะฮะ โอ้ ผมทำด่านอะไรไม่ให้กูเนี่ย อุ้ยเชี่ยอ๋อไม่เป็นไรฮะตรงนั้น อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่เอาอีก ขึ้นได้ใช่ไหมขึ้นได้เหรอขึ้นได้เหรออ้าวอ่ะอุจอยเซ่ด้วยวะ เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวดิลืมลืม รีบไปหน่อยได้ป่ะ กูจะขึ้นอ้าว อ้าวอีเสียดื้อ แล้วตอนนี้อ้าวอ้าวเฮ้ยอือหืออือหืออืออือ เฮ้ย เป็นอะไรกันนักกันหนาวตรงนี้ ถีบแม่งเลยอุ้ยเดี๋ยวยังยังยังเกือบเกือบแล้ว ชูโอ้โหโอ้โหเลย ผมนี่ลองอู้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 หูอู้หูปึ๊บ อ้าว เชี่ยมันขึ้นได้ โอ้นี่นี่เกือบเกือบเกือบแล้วนะเนี่ยอ่าไม่มีทางทะลุผ่าน ไม่ได้นะ ไม่ได้นะตรงนี้เนี่ยเย่ เย่เย่จบ ยังยังยัง ยังจะเล่นอีก ยังจะ เล่นอีก เฮ้ย Oh my god โอ้เกือบเกือบอ่ะไม่เกือบแล้วอันนี้จะตายจริงๆนะเนี่ย ชุบเหยียบหัวแม่ง เหยียบเหยียบเหยียบ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขึ้นได้เราลองไปขึ้นทางนั้นก่อน เดี๋ยวมีของนะฮะ เห็นไหมทางนี้มัน อ้าว ได้จริงด้วยว่ะ เราก็นึกว่ามันมีกับดักอะไรซ่อนอยู่นะฮะไม่เป็นไร ไปเลยอย่า เดี๋ยวมันน่าจะมีทางฝั่งนี้สิ เนี่ยเห็นไหม อ๋อไม่เป็นไรฮะเราขึ้นไปแล้วขึ้นได้เลยเย่ อย่างนี้เช็บจับอ๋อ เอ่อมา เฮ้ยมาจัดการไอ้หัวเขียวกันดีกว่าหัวเขียวเชี่ยอะไรเรานี่ตัวเขียว อ๋อนี่ฮะ ไอ้โจรพี่เล็กกึกกือนะฮะ <laughs> ทำไมเรียกแปลกๆวะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไม่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าพวกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นี่นี่โอ้ยเฮียไม่ตาย อะไรวะ นี่ก็เล่นจังเลยนี่ก็เล่นจังเลย มึงเข้าใจไหมคำว่ากูไม่ต้อง นี่ก็ เล่นไปสิฮะ เอาไม่โดนอีก เอาไม่โดนอีกโอ้ อ้าว อีเชี่ยมึงไปเอาอย่างนั้นเนี่ยนะ กูยอมตายได้ไหมวะเนี่ย ขอฆ่าไอ้เชี่ยนี้ก่อน โอ้ตายแล้ว คือความที่หายแม่งมาเยือนเว้ย อันนี้แม่งไม่ตายง่ายอีกโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอนะฮะนี่เดี๋ยวมึงเจอแน่ เป็นไงละมึง รีบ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 โอ้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปวดหัวจิมจิมอันนี้ โอเคเรา โอ้ my god เฮ้ย มันนี้จะเล่นผ่านไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โหแม่งอันนี้ก็รีบเกินเอาฆ่าตัวตายแม่งเลย ลืมเก็บแม่งเลยลืมเก็บอ้าวโอ้ย อะไรกันนะกันหนาวไอ้นี่นี่ ตัดทิ้งแม่งเลย โอ้ยเดี๋ยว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  ไปกันเลยฮะไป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  ไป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  เดี๋ยวเหอะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย จะเล่นผ่านไหมวะเนี่ยวันเนี้ย ลูกคงลูกค้าเดี๋ยวก็มาอีกโอ้ ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมนี่มึงมึงมึง ไม่ได้แดกกูแล้วล่ะ ชิบหายละ เอา พอตายก็ตายกันง่ายๆอย่างเงี้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ไม่คิดให้เราเท่ซะเลยนะ ตรงนี้มันต้องอ่าใช่ตรงนี้มีนะฮะอ่า โอ้ผมฝักอือหือ อ้าว มันไม่ตายแบบนี้ว่ะไม่เป็นไรให้ลองเปลี่ยนกระสุนปืนไป นั่น อีเหี้ยโอ้มึงนี่มันระเบิดอะไรใส่เจ้าของวะ ปวดหัวจังเลยวะเฮ้ยพวกนี้ อีทำเกมมายังไงระเบิดใส่เจ้าของตายเองทั้งนั้น นี่ฮะเราเล่นเทพแล้วตรงนี้ เอาไม่ ไม่ไม่ ขอโชคดีเพื่อน <laughs> ไปแม่งมันต้องอย่างนี้สิระเบิดใส่คนอื่นระเบิดใส่กูทำไม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้นะฮะมันช่างน่าหวาดเสียวซะจริงๆ เล่นอะไรอยู่วะเนี่ย ไปไปไป หลบก่อน ดี ดีขี้อะไรนะแม่งติดอยู่ข้างบน อ้าวได้เฉยเลย ดีฮะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มันมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห กบไม่อย่างเทพเดินบนน้ำ ผมรู้สึกชอบคุณทันทีเลย นี่ นี่อ้าว ไปทำไมวะ อ้าวไม่ตายด้วย ไปละไม่สนนะแม่ง คนตีนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ไม่ได้เด็กกูหรอกนี่มันมีอันนึง มันมีอีก อันนึงเข้าใจไหม เฮ้ยแค่นี้มันจิ๊บจอยนะคะจิ๊บจอยจริงๆ แม่ <laughs> จิ๊บจอยแม่งโคตรจิ๊บจอยเลยแม่งเล่นนานหาย ไม่เป็นไรเราได้ A เราก็ภูมิใจนะฮะแม่ สุดยอดไปเลย โอ้ไปลองดูว่ามีอีกสักอันสองอันหรือเปล่า ไม่มีว่ะมีอันเดียวโอเค แม่อีกอันเดียวเราก็ได้นะฮะอาวุธเพิ่มเติมนะเราเปลี่ยน เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนี่ โอ้นี่ดีเจ แม่สุดยอดไปเลย ไม่เป็นไร เอากดกด เอฟ สิบเอ็ด ทำไมโอ้ มาก็วันนี้ก็น่าจะจบคลิปเท่านี้นะฮะคลิปจะออกทุกๆวันเลยดีวะไม่ดิเอาเป็น ว่างตอนไหนลงตอนนั้นแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันไม่รู้เก็บตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแม่ นานหน่อยก็ไม่ถือนะไม่ถือไม่ถือคนเด็กใต้นะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเราทำเราทำได้นะฮะไม่เป็นไรแม่ ติดก็ไม่เป็นไรเฉยเลย โอเคเดี๋ยวมาเจอกัน part ต่อไปก็ ที่ประตูอันนี้เลยแล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้ขี้เกียจฮะเดี๋ยวค่อยทำกันช่วงเวลาว่างๆนะฮะใครอ่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เอาไม่ subscribe กับติดตามเหมือนกันนี่หว่า กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม <laughs> คิดอยู่นานแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเพราะเราเป็น channel เปิดใหม่ ไลค์โคตรน้อยพูดไม่ทันเหมือนคลิปที่แล้วเฮ้ยมาไม่เป็นไรฮะเราก็วันนี้ก็ เอ่อสวัสดีครับบ๊ายบาย
Shake the room.